นี่ครับวันนี้จะมารีวิวคีมเจาะเหล็กนะครับผมแบบ อัตโนมัติรุ่นงานหนักนะครับ ตัวนี้สามารถเจาะอลูมิเนียมได้หนาสุด หนึ่งจุดแปด มิล เหล็ก หนึ่งจุดห้า มิล แล้วก็สเตนเลส หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ กลไกก็จะเป็น หัวย้ำนะครับ หัวเจาะอยู่ข้างในนี้นะครับ บีบ แล้วหัวเจาะก็จะขึ้นมาเพื่อเจาะโลหะนะครับ อันนี้ลองกับเหล็กสังกะสีบางๆให้ดูนะครับ อันนี้หนาแค่ ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นะครับผม ก็ มาดูกัน นี่นะครับ นี่ ได้รูแล้ว อันนี้รูที่เจาะก็ ในชุดจะมีหัวเจาะขนาด สามจุดสอง มิล แล้วก็ สี่จุดสอง มิลนะครับผม อันนี้ก็ทดลองเจาะอลูมิเนียมนะครับ หนา สอง มิลให้ดูนะฮะ เจาะได้สบายมากนะครับผม เพราะอลูมิเนียมมันเป็นโลหะผิวนิ่มอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ลองกับสเตนเลส หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ หนาสุด ไม่รู้จะได้ไหมนะ อืม เรียบร้อยนะครับ ได้สบายๆ ก็ประมาณนี้นะครับผม รูที่ได้ก็พอดีกับรูรีเวทเลย นี่นะครับ